หนึ่งวันใน ไอ ดี สายฟรีพลัง สองร้อย ล้านต้องเล่นยังไงบ้าง และเคลียร์ quest ยังไงบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสามศูนย์ ตลอดไปใน ไอ ดี สายฟรีของผมนั่นเองนะครับทุกคนก่อนทุกคนรับชมคลิปต่อทุกคนตอนนี้ทางช่องผมมีบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละสามสิบห้าบาทนะผมจ้างสามวันดันพลังฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ได้ที่ Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะและก็สำหรับใครกำลังมองหา ไอ ดี เทพๆสวยๆนะครับทุกคนนะสามารถไปจัดได้ที่เต๋าเชช็อปนะผมขึ้นให้ดูครับผมนี่นะพิมพ์ใน Google เต๋าเชช็อปได้เลยนะครับผมนะมาทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะว่าหนึ่งวันเนี่ยใน ไอ ดี สายฟรีเนี่ยครับผมนะเราเคลียร์ quest อะไรบ้างนะเราอัพอะไรบ้างตรงไหนนะเราเล่นอะไรบ้างนะผมในหนึ่งวันเนี่ยจะอัปเดตให้ดูล่าสุดเลยนะครับผมนะแต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่ว่างเล่นนะครับผมก็สามารถใช้บริการผมได้นะวันละสามสิบห้าบาทนะก็จะเคลียร์ให้แบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคนนะอ่ะ อันดับแรกนะครับทุกคนนะวันนี้ผมดูโฆษณาไปแล้วนะครับผมเจ็ดครั้งคือเอาแต่เพชรนะครับผมล้วนๆเลยนะแต่สำหรับลูกค้านะสามารถเลือกได้นะในว่าเซิร์ฟใหม่อาจจะเอาแต่พลังงานหรือเอาแต่ของทองก็สามารถ request มาได้เลยนะครับผมนะแล้วก็หลักๆทุกคนอ่ะตรงนี้ผมรับไปก่อนเราจะมาเคลียร์ quest รายวันกันนะผมก็คือดูโฆษณาเอาเพชรไปแล้วแล้วผมจะไปดูโฆษณาตรงนี้ครับผมเป็นโฆษณา Dungeon Go แล้วก็ dungeon ฝึกฝนนะครับผมที่มันจะให้รอบฟรีมาหนึ่งครั้งนะแล้วผมก็จะไปดูโฆษณาตรงไซตามะ story ด้วยนะครับผมตรงนี้นะนี่ที่มันจะให้กดหนึ่งครั้งนะผมจะดูหมดเลยนะครับผมตรงนี้ โอเค แล้วตรงนี้ผมขอรับแป๊บนึงนะตรงนี้ก็คือจุดเพิ่มพลังเหมือนกันนะครับผมก็คือการที่เราเอาทรัพยากรมาอัปเกรดรูปภาพ story ของเรานะสำหรับ คนที่แบบทำ story ครบเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็สามารถมาทำได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอไปสำรวจไซตามะก่อนนะตรงนี้เพื่อเป็นการทำ quest นะรายวันคือหลักผมก็จะเคลียร์ quest รายวันให้หมดเลยนะครับผมนะตรงนี้ อ่ะผมพาไปดูว่าเราเคลียร์ตรงจุดไหนบ้างนะรายวัน ฟึบฟึบฟึบอ่ะกดไซตามะไปก่อนตรงนี้ รอผมรอของ drop รอของ drop รอของ drop ยังไงบึบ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 ปล่อยโอเค รับของมาเลยครับผม ฟึ่มหืมเปิดได้ทีละสามสิบรอบนี่มันก็ดีอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ แล้วผมก็จะมากดตรงนี้เลยนี่ทุกคนไซตามะกดไปแล้วผม เพราะผมดูโฆษณาโฆษณาโฆษณาอะไรไว้หมดแล้วนะผมก็จะมากดตรงนี้เลยครับผมให้มันเดินอัตโนมัตินะซึ่งบางคนสงสัยว่าพี่ครับไอโหมดตรงนี้ที่ให้ไซตามะเดินเองเนี่ยมันต้องรอเวลเท่าไหร่ผมบอกเลยนะว่าต้องรอประมาณเวลเจ็ดสิบสองนะผมนะถึงจะมีโหมดนี้เข้ามานะครับผมโอเค ฟึบฟึบฟึบ จัดไปครับผม ต่อไปนี่ ท้าสู้กดไปเลย ตรงนี้ผมกดไปเลย เรียบร้อยแล้วรับมารับ quest ครับผมเหลือ quest อะไรเราก็ไปเคลียร์ตามนั้นนะแต่ผมจะไล่จากซ้ายไปขวาให้ทุกคนได้ดูก่อนนะใน house ว่าเราทำอะไรบ้างนะ ซ้ายไปขวาอย่างแรกเลยครับผมเรามาจัด quest ตรงนี้ครับผมฟึบรับมาให้หมด นี่จัดมาให้หมดครับผมรับไปฟึบฟึบฟึบที่ผมจะเอานะผมจะเลือกเป็นอย่างนี้นะ ใครสามารถไปเลือกตามได้นะครับผมแล้วก็จะมาดูปาร์ตี้ผมซึ่งผมดูไปแล้ววันนี้แล้วก็มาจัดปาร์ตี้จัดไปเลยกล่องสีม่วงได้อะไรโอ้โหเพชรสิบเพชรกระจอกเกินเฮ้ย กล่องสีม่วงเลยนะเว้ยโอ้โหเพชรสิบเพชรเองเหรอดู กล่องสีชมพูเพชรห้าเพชรโอ้โห หนักเลย หนักเลยเพชรเท่าไหร่ โอ้สิบห้ายังได้อยู่ สิบห้าได้อยู่เชิญกิวด้วยครับผมตรงนี้รับไปอีกห้าเพชรโอเค เนี่ยทุกคนอย่าลืมมาจัดปาร์ตี้นะผมบอกเลยว่ามันให้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะเรียบร้อยใน house เราเรียบร้อยหมดแล้วเราก็มาไล่ดูในกิลต่อ คนในกิลตรงนี้ก็ภารกิจกิลก็รับมาผม ว่าวันนี้ไม่ให้เราทำอะไรบ้างนะส่วนมากที่ผมจะรับผมจะรับไปประมาณนี้นะ นี่ซื้อของกิลแล้วนี่รับไปเลย ของรางวัลกิลครับผมแล้วนี้ผมขอรูป ฟูบุกิไปส่วนนี้ผมรูปตันหมดแล้วผมก็ขอมั่วๆไปครับผม ตรงนี้แล้วก็ผมจะมาเคลียร์กิลก็คือสำรวจไปเลยครับผม สำรวจไปเลยเดี๋ยวเรามาตีกัน โอเคตีหายนะบุกหน่อย เฮ้ยเขาเรียกว่าต่อต้านบุกรุกดิไม่ใช่หายนะบุก ตรงนี้โอเคเฮ้ยอย่าลืมนะครับทุกคนนะตรงท้าสู้โจรในกิลเนี่ยมันจะมีระดับ rare นะผมบอกเลยระดับ rare เนี่ยมันจะ drop ของค่อนข้างดีกว่าระดับธรรมดานะครับผมนะแล้วถ้าเราตีระดับ rare ถึงเป้าหมายที่เกมมากำหนดเนี่ยมันจะปลดล็อก Easter egg นะครับผม ตรงนี้ก็ให้เน้นตีพวกระดับ rare ดีกว่านะครับผมในกิลนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจรอตีธรรมดาไปได้ครับผมอย่าไปซีเรียส แค่ระดับ rare มันจะ drop คูณสองแค่นั้นเองแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆผมแนะนำว่าให้มาตีระดับ rare ดีกว่าทุกคนเพราะว่ามัน drop ของคูณสองนะอืมเลยทำให้เราทรัพยากรเราจะมากกว่าเพื่อนๆคนอื่น ถ้าเราตีพวกระดับ rare นะครับผม โอเคตรงนี้ก็ตีบอสกิวครับผม กด auto เลยตีบอสกิล ฟึบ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 ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่สายตีบอสครับผม เราเป็นสายฟรีที่เน้นสุ่มตัวไปเรื่อย <laughs> ตัวที่เราชอบเราก็สุ่มครับผมตรงนี้ ฟึบฟึบกดข้ามไปเลยตัวไหนไม่ชอบก็ไม่สุ่ม ไม่สน meta แล้วผมตรงนี้เล่นเพื่อความสนุกนะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไป <laughs> จริงๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมไปเคลียร์ quest รายวัน quest รายวันก็จะมีให้ตรงนี้ก็คือท้าสู้บอส ผมก็จัดเลยท้าสู้บอสอ่ะลุยไป ฟึบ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  ลุยเสร็จแล้ว ตรงนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับผมพวกนี้ผมเล่นไปแล้ว อันนี้ผมเล่นไปแล้วแล้วผมก็จะอ่ะทะลวงธรรมดา ลุย ไฟประกายแสงนี่ราคาลึกลับผมบอกเลยตรงนี้สำคัญมากทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสำคัญยังไงนะนี่ผมขอซื้อนี่ก่อน ฟึบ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 ซื้อเพื่อมา up limit ครับผมเพราะว่า limit มันก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ quest รายวันเราสำเร็จนะ ตรงนี้มันจะมี quest ไอ้นี่นะ ใช้กระป๋อง ฟึบตรงนี้ผมใช้ น้ำยานี้เลยแล้วกันทุกคน แล้วก็มีตีบวกตัวละครเอ้ตีบวกอุปกรณ์ อ่าเอาเป็นอะไรเดีย อ่ะตีไปทีนึง มารับ quest ตรงนี้ก่อน ฟึบโอเคถ้ากับเราเหลือกี่ quest เติมพลังงานนะจัดไปให้ผม เติมพลังงานผมก็จะกดแค่นี้ทุกคนนะต่อวันนะ อ่ะรับ quest ไปก่อนครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปฝึกทีมพิเศษ ลุยเลยเอาโกริบาสแล้วกัน เปลี่ยนแนวบ้างเอาฟูบุกิเราส่งไป ลุยครับผม สำหรับใครที่เพชรเหลือนะครับทุกคนตรงเนี้ยผมแนะนำนะ ว่าให้กดสองรอบนะให้ให้เราสามารถฟาร์มเศษได้ สองเศษต่อหนึ่งวันนะเนี่ยซึ่งอย่างเงี้ยคือดวงดีครับทุกคน แต่ถ้าดวงไม่ดีก็ใช้กดเพชรเอานะมันจะได้โอกาสสองเศษต่อหนึ่งวันนะแต่ถ้าใครดวงแย่ๆก็อาจจะโดนประมาณสามร้อยเพชรนะตรงนี้ผมก็กดเหมือนกันครับผม เพื่อใช้ป่องม่วงรายวันยัดไป นี่ก็ยัดไปสามครั้งโอเค แล้วก็ที่เหลือผมจะมายัดในทักษะเพื่อให้ฟูบุกิผมนะเพราะตอนนี้ฟูบุกิผมกำลังปั้นอยู่ผมปุ๊บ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  ยัดไปเลยปุ๊บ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 โอเค แนะนำนะครับผมก็ แนะนำให้มาฟาร์มทักษะก่อนแล้วค่อยไปฟาร์มพวกอุปกรณ์นะสำหรับตัวผมนะผมจะเน้นอย่างนี้นะแต่บางคนอาจจะฟาร์มอุปกรณ์ก่อนมาฟาร์มทักษะก็ได้ครับผมนะไม่ ไม่มีไม่มีถูกนะครับผมตรงนี้โอเครับของไป ตรงนี้ซื้อสินค้าโซน market อ่ะผมพาไปดู สิ่งที่ผมซื้อในนี้ก็จะมีนี่ พวกใบรับรองผมจะซื้ออยู่แล้วส่วนนี้ผมก็จะซื้อเป็นอันนี้ครับผมส่วนในกิลนี้ซื้อเป็นนี่ไปก่อน แล้วก็ซื้อ skill ครับผมอันนี้ก็ซื้อ skill เหมือนกัน โอเค ส่วนอันนี้ผมซื้อนี่ครับผม นี่คอ ไอ้นะอันนี้ผมซื้อผมซื้อนี่ไปยังอ่ะบาปดาวผมซื้อครับผม แล้วก็ซื้ออะไรได้อีก ตรงนี้ ดวนผมซื้อเป็นนี้ครับผมถ้าดวนนะ ผมซื้อเป็นอันนี้สุดยอดผมก็แต้มหมดก็ยังไม่ต้องซื้อ โอเครับความคืบหน้ามาก่อนครับผม แล้วก็มาเช็คว่ามันมี quest อะไรให้รับไหมให้อย่าลืมมารับของฟรีทุกคน เป็นสุ่มนะเป็นถุงสุ่มว่าจะได้ตั๋วแดงหรือตั๋วอะไรนะตรงนี้ โอเคต่อไปผมขอส่อง quest ต่อทะลวงนี่ผมยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าทะลวงผมทำเลยก็ได้ทุกคนผมไปหาตัวทะลวงก่อนทะลวงก็คือการที่เราอัพขั้นครับผม นี่อ่ะผมอัพไปดูนี่คือทะลวง limit นะเรียบร้อย ผ่าน quest เนี่ยหลักๆผมก็จะทำ quest ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเพราะ quest เนี่ยแลกโกหนึ่งครั้งเนี่ยผมจะไม่ทำนะเพราะมันใช้เพชรในการซื้อนะสามสิบเพชรนะซึ่งมันได้แค่สามสิบ อี เอ็กซ์ พี ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะผมเลยไม่ได้ทำนะครับผมตรงนี้ ส่วนส่วนต่างๆก็คือเน้นใช้ช็อกโกแลตให้หมดนะครับผมก็ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะผมก็รับจ้างนะครับผมนะวันละสามสิบห้าบาทนะครับผมตรงนี้ โอเคอันนี้ผมอัพไปเลยมาดูกันทุกคน ห้าพันสี่ร้อย limit เนี่ยมันจะพอไหม ขึ้นขั้นหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าใช้เยอะมาก ตรงนี้นะใช้เยอะมากนะเออใครมีเงินเหลือๆก็ สามารถเข้ามากดซื้อได้นะผมมันจะมีรีเวลานะครับทุกผมอย่าลืมมากดซื้อนะทุกคนมันใช้เงินเยอะมากๆนะตรงนี้ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนนะกับการหนึ่งวันเนี่ยใน ไอ ดี สายฟรีของผมเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัสอย่างที่ผมบอกมันจะมี โหมดนี้เข้ามาคือ rune ก็คือผมแนะนำให้ซื้อให้หมดทุกรอบครับผมตรงนี้นะยัดไปเลยแล้วก็จะมีอันนี้เข้ามาที่มันจะรีทุกวัน จันทร์กับพฤหัสนะก็คือเป็นคอฝึกฝนนะก็เน้นว่าให้เล่นนะครับผมนะให้เล่นแล้วก็มาตีบอสตัวนี้ บอสบาคุซันเนี่ยให้เก็บถึงกล่องท้ายนะครับผมผมมองว่ามันมีตัว ยู อาร์ มาช่วยตีอ่ะมันสามารถตีได้ง่ายครับผมสำหรับบอสบาโคซันนะไม่ได้ยากครับผมตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญทุกคนนะมันจะมีผมเปิดดู ฟึบนี่มันจะมีนี่ครับผม อันนี้คือคนแรก ที่หนึ่งอย่างในคนแรกนะอ่ะผมเปิดโบนัสการเติมให้ทุกคนดูก่อนไม่ดีสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ยเออเดี๋ยวบางคนเห็นว่ามีแบงค์ส้มเนี่ยเพราะว่ามันมีการเติมเข้ามานะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้มันก็ถือว่าเป็นสายฟรีนะครับผมตรงนี้และอย่างหกแบงค์ส้มเนี่ยมันใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ อ่ะมาดูในราคาลึกลับทุกคนสิ่งที่ผมจะซื้อคืออย่างแรก คือคริปตันสายลุงนะอันนี้แนะนำให้ซื้อนะครับผมนะส่วนต่อไป คืออุปกรณ์กันคือดาวม่วงเนี่ยอันนี้คือผมแนะนำมากๆนะให้ซื้อนะถ้าสำหรับใครที่ซื้อตัวดำครบซื้อตัวอาวุธครบแล้วก็มาซื้อดาวม่วงตรงนี้ได้นะครับผมนะและผมก็จะรีอ่ะเห็นไหมมันจะมีดาวม่วงเนี่ยมารีมานะคือของที่ผมแนะนำให้ซื้อในราคาลึกลับก็จะมีตัวม่วงแล้วก็คริปตันที่ผมแลกเมื่อกี้แล้วก็จะเป็นดาวม่วงนะครับผมนะและสำหรับใครที่แบบว่าตัวแดงกันขาดเลยนะผมบอกเลยว่าในราคาลึกลับก็มีขายนะซึ่งราคามันถูกกว่าข้างนอกประมาณเกือบสี่สิบกว่าเพชรนะ สี่สิบถึงห้าสิบ เพชรเนี่ยแหละครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะก็สำหรับหนึ่งวันในเกม One Punch Man The Strongest ใน ไอ ดี สายฟรีของผมนะผมก็จะเคลียร์ quest ประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe หรือเป็นแนวทางให้ทุกคนในการเล่นตามกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แต่ถ้าใครไม่มีเวลาว่างจริงก็สามารถจ้างผมได้นะครับผมนะสามวันดันพลังฟรีหนึ่งครั้งเออดูจากรีวิวนะเดี๋ยวผมขึ้นรีวิวให้ดูนี่นะครับทุกคนนะประมาณนี้ครับผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ